สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการแชร์เทคนิคในการตีเอ่อมันชื่ออะไรโอนิ oni house ใช่ไหมนี่จะเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นปราสาทของอสูรนะอ่ะจะเป็นอันนี้ที่เราจะแนะนำวันนี้แล้วก็เอ่อจะเป็นการแชร์เทคนิคว่าตียังไงให้เราไปได้ชั้นที่ไกลที่สุดนะอย่างส่วนตัวผมอ่ะน่าจะไปจนถึงชั้นร้อยกว่าๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกตัวละครบอกอะไรพวกนี้ด้วยโอเคก่อนที่จะไปชมเนื้อหานะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับผม Elasticshop นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นก็ rate ราคาเดี๋ยวขึ้นไว้หน้าจอนะแล้วก็สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับผมโอเคมาเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันแต่ก่อนจะไปดูการตีนู้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งของดองอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อ่าจะมีอันนี้อ่าอันนี้เป็นแรนดอมสามอันอันเนี้ยอันที่ผมอยากได้ก็คือดาบโจมตีกับของแท้งอ่ะขอขอ ดี พี เอส หรือแท้งก็ได้อันนึงของอันเนี้ยของ support ถ้าได้ของ support จริงๆขอเป็น sup สีเขียวให้ป้าธรรมยุอ่ะเพราะสีฟ้าผมมีแล้วนอกเหนือจากนั้นคือกูไม่อยากได้กูอยากได้แค่ของโจมตีอ่ะเอาจริงอยากได้ดาบโจมตีมากโอเคมาหนึ่งสองสามโอ้โหไอ้เหี้ยสมพรปากเลยพัดเขียวของป้าธรรมยุเป๊ะเลยโอเคอีกอันนึงอ่ะอันนี้ก็เลือกดาบแล้วกันขออ่ามันน่าจะสุ่มสายนะขอเป็นธาตุไฟธาตุน้ำไม่ก็อสูรขอสามอันไม่ขอสีเขียวสีเขียวคือไม่มีตัวละคร damage สีเขียวที่เล่นเป็นหลักขอสามอันนี้น้ำไฟอสูรสามตัวหนึ่งสองสามตลกเหรอนี่มึง <laughs> ไอ้เหี้ยเกมมึงเล่นตลกกับกูเหรอเนี่ยฮัลโหลถามจริงเอาจริงนี่มึงเล่นตลกเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยวันนี้ทำไมมันดูขัดใจผมหมดเลยวะเฮ้ยทำไมวันนี้มันดูดูขัดหมดเลยอะ <coughs> กวนประสาทจัดเลยโอ้โหงานหยาบเลยทีนี้ของสายดาบ อ่าโอเคอะพัดให้ป้าธรรมโยก่อนแล้วก็เอ่อพัดธาตุน้ำเมื่อกี้เหมือนเราจะมีแล้วแล้วก็ของโจมตีเป็นของสีเขียวก็อ่าอันนี้เลเวลสี่สิบตรงสายสี่สิบตรงสายเอ่อก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทำให้มันปัจจุบันก่อนก็คือทำให้มันสามดาวแล้วก็อันนั้นก่อนเอ้ยเดี๋ยวว่าผมผมสามารถรีได้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอรีก่อนแป๊บนึงคือมันต้องได้อะไอ้แค่กูจะเอาอะบอกแค่เนี้ยอ่ะสวิตช์ขอเนี่ยสามอันเนี้ยอันไหนก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆขอขอธาตุไฟมากกว่าอยากได้ธาตุไฟรีได้ครั้งเดียวโอเคมาหนึ่งสองสาม ธาตุน้ำกิยู โอเคอ่ะยังยังดียังถือว่าดีอ่ะ ดีกว่าให้เซนิสึถือแล้วกัน เอ่อ โอ้โหดวงหมาจัด อ่ะ ใส่ไปแล้วก็อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมขอกินอันเดิมก่อน กินธาตุน้ำอันนี้ผมมีเยอะละ กินไปหมดเลย โอเค ฮะ ได้ดาวเดียวเองเหรอ โอ้โห นี่กินไปตั้งเยอะได้ดาวเดียวเหรอ น้อยจัง โอเค แล้วก็มารีไฟ ครับ ปลดขั้น แล้วก็รีไฟต่อ โอเค ขั้นสี่สิบ อ่า อันนี้รีไฟ อันนี้ แล้วก็มีของป้าธรรมโยะ โอเค นี่ขั้นยี่สิบ มี อันนี้รีไฟ รีไฟหมดแล้ว โอเค ที่เหลือเหลือ เฮ้ย มันทำไมมันได้เลเวลน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ มันได้แค่เลเวล มันได้แค่ดาวเดียวเองเหรอ น้อยจัง อ่ะ อันนี้อัพไปอีกทีนึงเลเวล โอ้ น้อยแบบน้อยจัดมาก กดขึ้นอัพขั้น อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน มา วันนี้ตัวละครที่แนะนำให้ไปทำการไต่ เอ่อ Oni House นะ จะเป็นตัวละคร อ่ะ มีสามตัวที่ผมแนะนำนะ ปัจจุบันนะ ที่ผมพอจะหาได้แล้วกันนะ หนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของป้าธรรมโยนะ ก็คือจะเป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้ แล้วก็สามารถ heal ตัวเองได้ ในโหมดเนี่ย ตัวละครที่ดีที่สุดก็คือตัวละคร heal นะ เออ และต่อไปจะเป็นทางด้านของชิโนบุนะ นี่ก็เป็นตัว damage heal เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นทางด้านของ เคียวจูโร่ร่างแทงนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ผมเนี่ยไปจนถึงชั้นหนึ่งร้อยได้นะสำหรับตัวนี้นะ มาเดี๋ยวจะไปให้ดูนะว่ามัน อ่า มัน มันเจ๋งยังไงนะสำหรับอันนี้นะ มา ปั๊บ อันนี้ อ่ะ เลือกไปเลย ห้าตัว อันนี้คือห้าตัวหลักที่ผม อ่า ที่ผมใช้แล้วกัน แต่ว่าหลักๆสามตัวก็จะเป็นป้าธรรมโยะ เอ่อ ชิโนบุ แล้วก็เรโงคุ อันนี้เรโงคุยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ตึงขนาดนั้นนะ อ่ะ ตอนเนี้ยอยู่ที่ชั้นเก้าสิบห้าแล้ว อ่า เดี๋ยวผมขอกดไอ้พวกนี้ก่อน อ่า เรา อ่า เราสามารถกดลัดไปได้ โอเค เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมถึงด่านไหนแล้วรอบที่แล้ว เอ้ย เนี่ยผมเพิ่งรู้นะเว้ย คือแบบว่าพอเอาตัวละครฮิว เอาเรโงคุมาเนี่ย มันไปได้ไกลแบบไกลมากนะ เรโงคุ damage กับกิยูเนี่ย คือตีแค่ไม่กี่ตัว ก็คือมัน มันตายแล้วอ่ะ ก็คือตัวพวกมันเองอ่ะตาย ก็คือมันไม่มีฮิวไง ก็คือตีเองแล้วก็ตีแบบสมมติอาจจะตีได้ สามสี่ ตัวเงี้ย ก็คือตาย เท่านั้น ต่อให้กดฮิวไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะขนาดนั้น ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูกัน อันนี้เขา อ่ะ อันนี้กดข้ามไปได้ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยนะ อันเนี้ยยิ่ง อ่า ไปชั้นสูงมากเท่าไหร่ของรางวัลมันจะมีค่อนข้างเยอะอันนี้ อันนี้คือผมขึ้นมาค่อนข้างเยอะละ มันเลยมีของเหลืออยู่แค่นี้ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยมันมีเยอะแบบเยอะมากๆนะ บอกก่อนเลยคือซื้อหมดก็คือล้มละลายอ่ะ มา เราจะมาดูกัน เออ อันนี้ merchant ได้อีกอันหนึ่ง อ่ะ มา ตัวแรก อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ผมเอาเป็นทางด้านของการฮิลมานะนี่ มาตัวแรกเดี๋ยวเราเอาทางด้านของเรงโงคุไปแล้วกัน เดี๋ยวคอยดูกันอ่า ขอกด skip แล้วกัน มันจะได้ไม่ต้องดูเยอะ พลังของบอทเนี่ยอยู่ที่สามแสนเราอยู่ที่สองแสนเก้านะ อ่ะ ตีไปปุ๊บ อันนี้ลดไปครึ่งหลอดละ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู อ่ะทามาโยะแล้วกัน พลังของบอทอยู่ที่สามแสนกว่าเท่ากันนะ เอ่ออาจจะเยอะกว่าหน่อยนึงแหละ เพราะมันตามเลเวลเนาะ เมื่อกี้เลเวลหนึ่งอันนี้เลเวลสองมา ดูของป้าทามาโยะตีไปปุ๊บนะ ลดไปแค่นี้เอง ศัตรูยังไม่ตายก็จริงนะ แต่ว่าลดน้อยมากนะ ทั้งที่ป้าทามาโยะเนี่ย พวกของพวกอะไรเนี่ยตามเรงโงคุนะ เรงโงคุนี่คือเยอะกว่า แต่ว่าข้อดีก็คือมันเป็นตัวละครที่สามารถฮิวได้ อ่ะ นี่ก็ฮิวเพิ่มมาได้อีกหน่อยนึง อ่ะ ต่อไปจะเป็นทางด้านของกิยูนะ ตีเข้ามาปุ๊บ กิยูตายทั้งที่ มันลดไปแค่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็คือเพราะว่าความที่กิยูอ่ะ damage มันแรงก็จริงเว้ย แต่ว่ามันไม่มีฮิวไม่มีอะไรพวกนี้มันเลยไปได้ค่อนข้างน้อยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเอาของ ป้าทามาโยมาเห็นไหมป้าทามาโยก็จะมีการฮิวขึ้นมาอีกหน่อยนะ เห็นไหมเลือดก็จะเยอะขึ้นมา ต่อไป อ่า เป็นทางด้านของชื่ออะไรนะ มาคุโมะ อ่ะ เดี๋ยวเรงโงคุแทงไปตีดูนะ มา นะ ตีศัตรูลดไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรงโงคุคือเลือดไม่ลดเลยนะ เลือดไม่ลดเลย นะ ตีสองครั้งปุ๊บ เรงโงคุก็ยังไม่ลด เพราะเรงโงคุอ่ะมันมีการสร้างโล่ แล้วก็บล็อก damage อะไรประมาณนี้นะ มันเลยทำให้ตัวละคร เอ่อศัตรูอ่ะตีเราไม่ค่อยเข้านะ ก็เหมือนเป็นเราตีฟรีอ่ะ ถ้าเราไม่เจอศัตรูที่แบบมันเก่งจริงๆอ่ะ มันก็จะตีเราไม่เข้าแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นเอ็นมุ ไม่น่าจะตายนะ หมายถึงเราเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วผมถึงชั้นแหละ อันนี้ลดไปหน่อยหนึ่งอ่ะ อ่ะลดไปหน่อยหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือถึงชั้นร้อยละ บอกเลยว่าอันเนี้ย อันนี้คือขนาดเป็นชั้นร้อยนะ เรงโงคุผมเลเวลแค่ร้อยเก้าสิบยังไปได้ขนาดนี้ ถ้า คนที่แบบ ทำเรงโงคุแท้งเนี่ยเยอะๆอ่ะ แบบเยอะกว่าของผมอ่ะ แบบอาจจะเวลสองร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรประมาณเนี้ย มันไปได้ค่อนข้างไกล มันเป็นตัวละครที่ปั้นแล้วคุ้มแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมขอดู rank ก่อน อ่า ตอนนี้อยู่ร้อยสองอ่ะ แปลว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ย เนี่ย วันที่ วันที่เจ็ด วันนี้วันที่อะไรวะ วันนี้วันที่เก้าอ่ะ ถูกละ แปลว่ารอบที่แล้วเนี่ย ผมตีมาจนถึงแค่ชั้นหนึ่งร้อยสองนี่ นะเดี๋ยววันนี้เราจะดูกันว่าเราจะไปได้ถึงชั้นไหนนะ ก็จะมีคุณเทพซ่าอยู่ร้อยยี่สิบสาม แล้วก็คุณ อันเนี้ยอยู่ร้อยหกนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอเค เดี๋ยวเริ่มจากการเอา เอ่อ เอาใครดี เอา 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 เอาเรงโงคุก็ได้ฮะ เลือดก็เด้งขึ้นนะ เรงโงคุ เพราะเราเอาฮิวไปด้วย นี่ศัตรูก็จะตีไม่ค่อยเข้าหรอก เดี๋ยวตีไปก่อน แล้วก็พอตัวละครของเราอ่ะเลือดต่ำกว่าครึ่ง ผมแนะนำให้ต่ำกว่าครึ่งนะ แล้วค่อยกดฮิวอันนี้ เพราะมันฮิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ก็คือเราต้องเอาเลือดต่ำกว่าครึ่ง เนี่ย แล้วก็กรณีที่เรามาเจอกับตัว ตัวที่เป็นตัวฮิวอย่างเงี้ย ตัวแท้งของเรา damage มันอาจจะไม่พอ เราก็เอาทางด้านของตัว damage มาตี โอ้ ก็ยังสู้ไม่ได้ แตกเหมือนเดิม แต่ก็ลดเยอะเหมือนกัน โอ้ เดี๋ยวนะ ป้า ป้า ป้าเด้งเลือดขึ้นมาเยอะจังอะ เฮ้ย อันนี้น่าจะตียากว่ะ กด อ่ะ พิษใส่ไปเลย ตายไปซะ ด้วยความที่มาเจอตัวฮิวเหมือนกันเลย มันค่อนข้างลำบากมากๆนะ ส่วนมาก เอ่อ ถ้าแบบอันไหนที่มันเป็นชั้นบอสอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นตัวฮิวอ่ะ ผมแนะนำให้กด กดพิษใส่เลย ก็คือฆ่ามันเลย execute ไปเลย ทันที อันนั้นจะง่าย แต่เงี้ย มาเจอกับตัวแท้ง เจอตัว damage อย่างเงี้ย ก็เอาตัวธรรมดาเรามาตีได้ มันก็ยังพอ พอ พอชนะได้อยู่ โอ้ อันนี้เลือดลดเยอะเลย โอเค เดี๋ยวผมขอลองเอาทามาโยะมาตีดูดิ โอเคได้อยู่ แต่ก็เลือดลดเยอะอยู่ มา เอ่อ อันนี้ โอ้โห ยังเจอทามาโยะเหมือนกัน แต่ว่านี่เลเวลสอง ไม่น่าจะหนักมาก เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยจริงๆมันตีได้นะ เลือดเราเด้ง แต่ว่าของมันก็เด้งเหมือนกันเนี่ย อ่ะ มา เราน่าจะเหนือกว่านะนี่ โอ้ยจะตีกันไม่ตายอ่ะ ตีตัวอื่นก่อนดิ มาเจอตัวแบบเดียวกันแล้วคือแบบตียากมาก อันนี้ผมขอกดยาฆ่าไปเลยแล้วกัน โอ้ลำบากกว่าตีบอสอีกเนี่ย ตีบอสยังไม่หนักเท่านี้เลย ด้วยความที่อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นตัวฮิวอ่ะ เออ และ skill มันอ่ะก็คือฮิวตัวที่เลือดต่ำที่สุด ซึ่งมันเป็นเหมือน อันนี้โหมดเนี้ยน่าจะเป็นโหมดหนึ่งหนึ่งเนาะ อ่ะ มันเลยนั่นแหละอย่างที่เห็นยาก อีกอย่างคือบอทมัน เอ่อ พลังค่อนข้างเยอะด้วยแหละ มันพลังสี่แสนกว่า เราพลังแค่แสนกว่า ก็ได้ประมาณนี้แหละ อ่ะ ก็ตีไปเรื่อย ตีไปเรื่อย อันนี้คือเทคนิคนะในการเล่น ก็คือ ต่อให้เป็นตัวที่เราพลังสูงเท่าไหร่อ่ะ พลังเราเยอะเท่าไหร่ อย่างพวกเรนโงคุกับกิยูเนี่ย พลังเยอะจริง ตีแรงจริง แต่ว่าพอมาอยู่ในโหมดเนี่ย ตัวละครที่มันดีกว่ามันมีเว้ย มันไม่ใช่แค่อย่างเงี้ย มันจะเก่งนะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าพลังเยอะอย่างเดียวแล้วจะเก่ง แนะนำให้ปั้นเนี่ย ทามาโยะ ชิโนบุ แล้วก็ทางด้านของเรนโงคุแท้ง มาตีโหมดเนี่ย น่าจะโอเค หรือไม่ก็ตัวอะไรก็ได้ที่มันมี เอ่อ โอ้ อันนี้สู้ไม่ได้ ตัวอะไรก็ได้ที่มีฮิว อ่ะ ตีแล้วมีฮิวด้วย โอ้ ไอหมูป่าถึกจังนะ โอเค อ่า อันนี้เรนโงคุ ขอกดไปเลยแล้วกัน ไม่น่าจะตีถึงร้อยหกนะ ดูจากสภาพแล้ว แล้วเหลือพิษอยู่ประมาณสองขวด กดได้อีกสองที อ่ะ เดี๋ยวรอดูก่อน อืม โอเค โอ้ เนี่ยเจอทามาโยะเนี่ยต้องกดเลย งั้นตีไม่ตายแน่นอนเลย ร้อยห้า อ่า โอเค อันนี้ไม่มีตัวฮิว ต้องรอลุ้นชั้นบอสอ่ะ โอ้ ซาบิโตะเก่งจังอะ ไม่น่าจะไหวนะดูจากสภาพ โอเค กดได้เซสึไป อ่า ฮิวก็หมดแล้วนี้ก็หมดแล้ว อ่า ได้ประมาณนี้แล้วกัน อยู่ที่ชั้นร้อยห้า แล้วก็ของพวกนี้ก็มาเลือกเอาดูนะว่า อ่า ใครอยากซื้ออันไหน ถ้าซื้อทุกอันเนี่ย น่าจะ น่าจะจน ถ้าไม่รวยจริงผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อย่างส่วนตัวผมก็มีหยกค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบเอาไปใช้สเปซสปะนะ เออ อ่ะ อันอื่นก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสุ่มอันนี้อันนึงแล้วกัน ผมอยากได้เรโงคุอันนี้ แล้วก็ผมมีตั๋วอยู่ เอ่อ สิบเอ็ดใบ อันเนี้ยมันน่าจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตได้ แต่ว่าผมก็อยากได้เรโงคุแท้งเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดู เอาสิบใบแล้วกันนะ อีกใบหนึ่งก็ อ่ะ เอา เอาให้หมดเลย อ่ะ มา ตัวกากนี่หว่า โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อีกห้าใบได้สามตัว ไม่คุ้มอ่ะ ปล่อยช่างแม่งเถอะ เอาแค่นั้นแหละ แล้วก็ เอ่อ กิจกรรมอันเนี้ย มันใกล้หมดหมดแล้วนะ ก็คือบางอันเนี่ยเหลือแค่ สามวันบ้าง แต่ว่าอันเนี้ยมัน สิบห้า ชั่วโมง ก็คือแปลว่าพรุ่งเนี้ยตอน สิบเอ็ด โมงอ่ะ มันน่าจะมีกิจกรรมใหม่มา ก็เดี๋ยวรอดูกิจกรรมใหม่ว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงนะ อาจจะเป็นเทนเงิน เอ่อ อาจจะเป็นอุซุยร่างที่เขาบอก ก็คืออาจจะเป็นร่างแท้งมา หรืออาจจะเป็นอาคาสะมาก็ได้ ต้องรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนจะมา ก็รอติดตามมาแล้วกัน พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละ พรุ่งนี้เอาจริงของเซิร์ฟต้นๆเนี่ยมันน่าจะเข้าแล้วเนาะ แต่ว่าของเซิร์ฟผมอ่ะมันจะมาพรุ่งนี้ตอน สิบเอ็ดโมง ก็เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะ โอเค คลิปวันนี้เอาเป็นสั้นๆนะ ถือว่าไม่ยาวมาก สิบ กว่านาทีแล้วกันนะ โอเค ก่อนจากการฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกทีนึงนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาณปัจจุบันขึ้นตามอ่าขึ้นรูปตามรูปเลย เติมได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับผมก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง hahel นะ จะได้เป็นการเก็บเครดิตให้กับช่องของเราเพื่อจะได้ต่อ เอ่อ เขาเรียกว่าต่อสัญญาสปอนเซอร์อีกระยะยาวๆนะครับผม โอเค ก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ละกันนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม